มีหมกปลามันจะต้องมีตำแจ่ว
มื้อนี้ไปตลาดได้ปลาข่อมา ยายนงว่าสิหมกสู่ลูกสู่หลานกิน
เอาละปลาข่อที่เราได้มาจากตลาดเอามื้อนี้
น้ำปลาร้านัว
ทุกที่เฮ็ดปลาน้อยเด้
ๆจ้า
มื้อนี้บ่เลยเด้บัดนี้
นี่เกลือกับใส่พร้อม
พริกที่เราตำไว้แล้วครับผม นี่ละ
ผงนัว
ผงนัวเข้าไป
ผักใส่ไปเลยจ้ะ ต้นหอม
เป็นต้นหอมเนาะ ผักอีตูแค่นี้แหละครับผมบ่ได้มากมายหรอก้
ไข่ตู จ้ะ สุดยอดแล ว
แค่นี้ก็แจ๋วแล้ว คนใส่กันเลย
คนใส่กัน
อันนี้ หมก ใบตองแต่ว่าหมกหม้อเนาะ
จ้ะ
ถือว่าหมกหม้อซะไป แต่ว่า ใส่ใบตองคือเก่าเด้เนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเราสิมาใส่ใบตอง
มันสิใช้เวลาหน่อย แป๊บเดียวก็สุกแล้วจ้ะ โอ้ย
สำหรับหมอสำหรับคนที่อยู่คอนโด หม้องบ่มีเตาทงเตาถ่านเอา
<laughs> นี่ละเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆ
จัด ปรุงได้ เรียบร้อยแล้วคุณแม่เนี่ย
จ้ะก็เอาให้รสจัดจักหน่อยจ้ะ
โอเคอะลงไฟเลยก่อนครับ เอาแบบนี้เลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ให้ใบตองนาบก็กระทะไปเลย ใส่ไฟอ่อนๆเนาะ ถ้าว่าไฟแห้งเราก็เติมน้ำใส่ใบตองจักหน่อย
แต่นี่เป็นปลาใหญ่เราต้องเอาน้ำหยอดหน่อยหนึ่งจ้ะ
มันต้องหยอดอยู่แล้วล่ะคุณแม่เอ้ยแล้วมันก็ไหม้ไว นี่วิธีการง่ายๆเอาน้ำเลี้ยงไว้จักหน่อยเนาะ
จ้ะน้ำเลี้ยงไว้จักหน่อยปลาปลามตัวใหญ่จ้ะ
กันใบตอง ไหม้ไว้แล้วเนาะ ฝาหม้อปิดเลย
ปิดอย่างนี้
มื้อนี้เรามาสอ่นเทคนิ
นี มันสิได้แน่นจ้ะ
คในการ หมกหม้อ แบบอยู่คอนโดหรือว่าอยู่อพาร์ตเมนต์บ่มีเตาถ่าน
<laughs>
เอาจุดแก๊สแล้วก็แม่ นี่ผ่อนไฟอ่อนๆ ไป เสร็จแล้วจังซี่แล้วไปนั่งท่ากินเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ว้าวได้ที่ยัง
อุ้ยหอม
เว้ย ให้มันสุกเด้อคุณแม่เอ้ย
เออสุดยอดนี่ละ
อุ้ยสีสันเพิ่น หมกปลาข่อ ใส่หม้อท่านผู้ชมเอ้ย หอมกลิ่นใบตองไปคุณแม่
น่านุบนับนุบนับหมดแล้วไป
จัดผ้าขาวจัดผ้าขาวหิวข้าวหิวข้าว
หาผักเขาลงมาในเฮา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มากินข้าวแลงกันครับ มื้อนี้
เอ้ยมาหอดยายน้องฟาวอีลูกกุ๊กข่อยเอาไปเอามาหมกแล้วแล้ว
หมกปลาข่อ
มื้อนี้หมกปลาข่อจ้ะ
ใส่หม้อกินข้าวแบบง่ายๆบ้านๆเฮา ไก่มาจากร้านไก่ย่างเอง ตำแจ่วโอ้
ยายน้องหมกปลาหมกหยังบ่ได้ยากล้างซึ่งล้างหยังยากเด้
มันในวิธีในการเฮ็ด
จ้ะ
หมกปลาอยู่คอนโดมั่งอยู่ อพาร์ตเมนต์มั่ง
จ้ะก็แซ่บ
บ่มีพื้นที่เนาะ
จ้ะ
สามารถเฮ็ดแบบนี้แหละครับเตาแก๊สอยู่มีเขามีอยู่แล้ว
อยู่ง่ายๆกระทะใบเดียวได้ทั้งต้มได้ทั้งแกงได้ทั้งหมก
ไปอย่างหนึ่งไปอย่างค่อยว่ากัน
มาจ้ะมา เห็นพระเขาล้ำใจให้
แต่เฮ็ดจังซี่มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เฮามีใบตองมันหอมใบตอง
แม่นจ้ะ
คันเฮาบ่ใส่ใบตองไปเลยมันก็บ่หอม
สุดยอดเลย
เอา
ฝีมือยายน้องบ่บัดนี้
แอดมินเอาอันซ้อนมันไว้เด้อ
เห็นฝีมือบ่บัดนี้
แอดมินกำลังไปต้มมันโอ้ยฮ้อน โอ้ยฮ้อนฮ้อนเอาซ้อนมาให้นำแหน่ ว้าว นุ่มๆ นุ่ม เอาซ้อนไหม ซ้อนซ้อนซ้อน
บ่ต้องย้านบ่สุก อบแป๊บเดียว
เนี่ยไก่อยู่ร้านในห้อย นี่ กินมันแบบนี้ด้วย ไก่นายฮ้อยเผือก จิ้มน้ำจิ้มครับ
หมกปลาจ้ำแจ่วนี่เบ้ย
บางทีการเฮ็ดไก่ใต้นงใต้น้ำก็เฮ็ดสไตล์เดียวกันนี่ล่ะ
แซ่บ <laughs> บอกคำเดียวว่าแซ่บ
เขาเจ้าเฮ็ดไก่ใต้น้ำแบบเขาเจ้าของยายนงกับนายฮ้อยก็มีแบบของนายฮ้อยคือกัน เฮ็ดแบบนี้แหละ เพราะเครื่องมันถึงแต่นะมันแซ่บเบิด อยู่ที่ฝีมือการ
ว่าแต่ปรุงนัว
แม่น
แม่นบ่
มันอยู่เทคนิคของไผของมัน
เนื้อพุไว้หน่อยโอ้ย นะ หอมห่วยๆ ผักอีตู่เก็บสดๆ
กินหมกปงหมกปลา มันจะต้องกินกับแจ่ว
<laughs>
แจ่วบ้านเฮาน่ะ แจ่วตาแดง อันนี้ก็บักแตงญี่ปุ่น มาจากสวนผักพี่จ๋า นี่ผักกาด
มันกรอบดีนะพ่อเนาะ
ผักกาด สวนผักพี่จ๋า ผักกาดเนี่ยของญี่ปุ่น นางงงงี้งงว่าผมก็จำชื่อบ่ได้จ้า คือไปหาเราไปเลย แล้วก็ใจดีดี หาผักอันนั้นผักอันนี้มาให้ ไปอยากมากินผักแปลกๆ ก็มากินอยู่ร้านน่ะ มีเบิด ผมตั้งชื่อให้ผักกาดหินญี่ปุ่น
<laughs> ผักกาดหินญี่ปุ่น โอ้ย เสียเบิด
เออ ซื้อยาก
กินจังใดก็แซ่บ <laughs> เพราะแนวกินมันแซ่บ
สมัยตะกี้ เข้าดงเข้าป่าเนี่ย มีไม้ไผ่เขาเอิ้นหลามนะ เขาปรุงซี่แหละ ยัดลงในกระบอกเลย
เผาติบัดนี้
โอ้ย กะเผาคือข้าวหลามนะ เขาเอิ้นหลาม
มันบ่มีหม้อเนาะ หม้อหายากยาก แต่อยู่น้องอยู่บ้านก็เด็กน้อย สิกินหยังก็มีแต่หมกกับหลาม
หลามเขียด หลามกบ หลามเขียดมันกันแหล้ว หอมจ้ะ ยุคนี้เขามีหม้อแล้ว
แม่น
เขาเปลี่ยนจากหลามมาเป็นหมกหม้อแทน
<laughs>
โลกมันเปลี่ยนไป
หนามัน นัวคักหมกปลา
เดี๋ยวบ่เห็นโยกซะก่อนเอาไว้มันแซ่บไหม เนี่ยจังสินิ่มๆเลย บ่ข้าว บ่เครื่องมัน
ใส่ข้าวเบื่อพร้อม คันหมกปลาตัวใหญ่ มันจังแซ่บ ใส่มือลุยเลย <laughs> กินแต่สองตายายดอก กินปลากันบ่ใส่มือก็บ่ได้ <laughs>
เว้าถึงวิวัฒนาการในการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยคนอีสานบ้านเรานี่มีความคิดพลิกแพลงอยู่เลย รูปแบบการ
แนวใดมันสิแซ่บสิแซ่บแนวใดมันสิง่ายก็เอาแบบนั้นล่ะ
เห็นวัสดุรอบตัวเนี่ยสามารถใช้เป็นประโยชน์ได้ แบบเดียวกับหมอลำล่ะ สมัยกี้มีหมอลำก่อน ต่อมาหมอลำซิ่ง
<laughs>
หมอลำหมู่ หมอลำหมู่มันบ่ม่วนเด้มันจะลำอย่างเดียว มีหมอลำเพลิน
เตยอย่างเดียวแต่
จนพัฒนาการทุกมื้อเนี่ย เว้าง่าย บ้านเฮานำหน้า โอ้ย วงหมอลำมีแต่มหาเศรษฐีทุกมื้อ ไปตั้งวงหมอลำเนี่ย นั่นแหละคือความคิดสร้างสรรค์คนบ้านเฮา ยอม เก่ง ยอมรับว่าเพิ่นเก่งเนาะแม่เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เปิดไปในเพจแล้ว มีแต่ <laughs> หมอลำ
เนาะ คันใส่ข้าวเบื่อพร้อมมันสิ
มันนึบ
หอมมันสินึบ
บ่มันเฮ็ดให้เนื้อปลานุ่ม
งาม
มันเฮ็ดให้เนื้อปลานี่มันนุ่ม ผมว่า
กำลังจังนะพ่อ
มันตัดคาวได้นี่แม่
แม่น มันสิหอม
อ่ะฮ้อน
คันหมกปลาไงต้องใส่พร้อม มันสิได้ปลาเนื้อหอมเนื้อนุ่ม
อย่าว่ากันเด้อ ผมกินกับเมียผม ผมไม่ได้กินกับ พี่และสตรีทั้งหลายหรอก
เนี่ย คุยเอาไปเลย
อยู่กันสองคนก็กินนั่นเหนียว
ซ้ำนี่ก็แล้วครับแล้วพ่อ
อันนั้นมือกล้องผมกำลัง ลวก บวบอยู่หลังบ้านเนี่ย มากินแนวลวก เอามาเสิร์ฟเลยมาเสิร์ฟเลยมาเสิร์ฟเลย
ขอเขาจังหน่อยนะ <laughs> เขาเมื่อไรได้มื้อนี้เรากินแซ่บหลาย นั่นละ
โอ้โหมันคือฮ้อนเนาะเนาะ
เอาพอแล้ว <laughs> บวบกินยากเด้
เอามาเลยมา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 เลย
<laughs> แก้วร้อนหมดเด้
จะกินไปเนาะ
<laughs>
หวานหวานพี่น้องโอ้แซ่บไปเลย
กินกินบวบฮ้อน
ฮ้อนคักฮ้อนคัก
ไป อืม
เขาไม่เนาะ ว่าแล้วเขาหิวเขา
เด็กจกเขาสองเที่ยวละ <laughs> เอาพ่อ โอ้มีเขาก็จะเล่นอาหารค่ะ
อาหารมันแซ่บบรรยากาศมันให้
มันแซ่บบ่ ไอ้ติ๊บนี่ไหมล่ะเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ติ๊บบ่เคยได้เสือ โอ้ มันเป็นไปบ่ได้ว่าจะกินหน่อยๆก็สิเศร้า <coughs> แซ่บปานนี้สู้ตาย
คันเฮาเฮ็ดแบบนี้ มันปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว สิว่านึ่งก็บ่แม่นแม่นบ่
อืม
มันเรียบร้อยไปเลย
จ้ะ
คนกินก็กินง่ายพร้อม คันมันนึ่งเราต้องเฮ็ดน้ำจิ้มอีกเด้อ
หลายอย่าง
มันหลายอย่าง นี่จังซี่แล้วโอ้ยมันง่ายนี่ ครับ
โอ้
โอ้ยก็สิมาบวบฮ้อนพวก โอ้ตายๆมากมากกว่าบัว
<laughs> แขวร้อนเด้อ <coughs>
อ๋อ
เออเรื่อง
โอ้
หมกปลาแซ่บหลายลืมกินไก่
มาเด้อไผจะกินผักกาดหินญี่ปุ่นมื้ออื่นอยู่ร้านมีอยู่ เจ้าครับ พอดีเลย แม่กินยกมือยัง
กินแล้วอยากกินบวบนี่นะ อืม จำ แจ่วจะค้ำกัน โอ้
ฮ้อนเนาะ
โอ้กินมาทันได้ ฮะ ยอมแล้วล่ะบวบมันเย็นยากเย็นยาก <laughs> ไปกินรอบดึก หอม มันก็จะได้กินแบบแตง ญี่ปุ่นคือเก่าแหละ อืม
ว้า กินจั่งซี้ข้าวสิบ่ยั้งเดะนี่
<laughs> ไอ้เติมเขาสองเที่ยวละ
มันแซ่บ อืม อืม
คันอยากกินแบบนี้ เขาเอิ้นผู้เฒ่ากินแซ่บ มันถืกปาก
อืม
โอ้ คำสะ
เอาละครับผม ย้านแสงก็สิบ่พอเพราะแสงมันเริ่มมืดแล้ว
จ้ะ กินพอได้กินฮอดพี่ฮอดน้องเนาะ
นี่แหละมื้อนี้
พอได้เห็นกัน
อีกอย่างหนึ่ง เทคนิคดีๆที่เรานำมาเสนอมื้อนี้ก็คือวิธีการ
จ้ะ
หมกปลาหรือว่า อันนี้ปลา
เฮ็ดง่ายๆแซ่บพร้อม
อันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
หมกหมก
หมกหม้อปลา
หมกตัวมันมีใบตองก็เอิ้นหมกจ้ะ
ที่ว่าปลาใต้น้ำก็บ่แม่นนะ
จ้ะ
มันเหนือน้ำ
นี่ล่ะเอิ้นหมก
เอาหมกก็แล้วกัน เทคนิคดีๆ
บางคนก็สิหมกเฮ็ดคือเป็นคลอแคลนะแต่ยายนงบ่เอาแบบนั้นมันซ่าแบบนี้สุกกว่าใช้เวลา10
จ้า
นาที ได้กินพร้อม
แถมสำคัญคือห่อเดียวจบ
แซ่บพร้อม หอมเลย จ้ะ
ครับผมมื้อนี้ เอาไว้สำหรับแค่นี้นะครับเด้อสำหรับลูกหลานที่อยากเอาไปเฮ็ดในคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์ต่างๆครับผม
จ้ะ สูตรนี้พะยาเฮ็ดก็ง่ายที่สุด จ้ะแซ่บ
จังได๋ก็อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับผมดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างแล้วก็ดูแลครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า